สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZa Racing คลิปนี้พาเพื่อนๆ มาดูสัมภาษณ์ครับ ช่างทำรถสายพาน automatic ครับ พวกช่างทำชามอะไรพวกนี้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับ NMAX รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวในไทยครับ ที่ต่างประเทศเขาเรียกว่า Nmax Turbo เนาะก็มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องจากสายพานมูเล่เนาะเป็นเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วครับ ซึ่งมันคืออะไรที่ใหม่ๆ มากๆ แล้วก็เราอยากได้ความคิดเห็นของช่างว่าคิดเห็นยังไงครับ ตามมาดูครับว่าสัมภาษณ์ใครบ้างแล้วก็ช่างคนไหนให้ความคิดเห็นอย่างไรครับไป เอาผมขอให้พี่เบียร์เย็บยับถึง Nmax Turbo สักเล็กน้อยแล้วกัน
ก็คือ Nmax Turbo เนี่ยถ้าถ้าพูดกันตามจริงก็คือมันยังเป็นไส้เครื่องของ NMAX ตัวเก่าอยู่นะครับยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ไส้เครื่องของ
ครับ
NMAX ตัวตัวใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็เรียกง่ายๆ คือบล็อกเดิมเอามาพัฒนา
ใช่ คือ Yamaha เขาไม่ได้สนใจเรื่องตรงที่ว่าเครื่องจะแรงกว่าเมื่อก่อนเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะเขาเขาถึงจุดที่ว่า เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีปัญหาเขาแค่
ของเดิมมันก็ดี ดีอยู่แล้ว
ใช่เขาก็แค่เอาเวลาไปพัฒนาส่วนระบบส่งกำลังที่มีผลกับรถสายพานมากๆ
อือฮึ
ระบบสายพาน ซี วี ที ขับเนี่ย ถ้าพูดกันตาม gen นะครับ ตอนนี้มันก็เข้าประมาณเกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
ที่เป็นระบบพูเล่ขับ แล้วก็ใช้เป็นเม็ดถ่วง มีสายพงสายพานอะไรพวกเนี้ย คือมันใช้เวลากันมานาน ระบบเนี้ยมานานแล้ว
ครับ
ผมคิดว่า Yamaha เขาตระหนักถึงปัญหาเนี้ยมาโดยตลอดแหละว่า ถ้าเขาอยากจะเป็นผู้นำวงการอ่ะ เขาต้องออกอะไรใหม่ออกมา บังเอิญบังเอิญว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่า ระบบชามขับข้างหน้าเขาอะเป็นระบบเฟืองทด
ครับ
แล้วก็จะมีตัวของ solenoid อะไว้ดันให้ชามขึ้นลงตามตำแหน่งตามที่เราใช้สวิตช์คำสั่งสั่ง ผมมองว่านวัตกรรมใหม่อะ คนไทยสัมผัส อย่างเงี้ยมาก่อนไหมก็ไม่มีมีอาจจะน้อยแต่รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย
ใช่
แต่อันเนี้ยคือนวัตกรรมใหม่ที่เป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะสะเทือนวงการพอสมควร
อันนี้คุยได้ว่ามันคืออีก generation หนึ่งเนาะเหมือนเปลี่ยนจากยุคคาบูเป็นหัวฉีด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเปลี่ยนจากสายพานส่งคามูเล่อีกแบบหนึ่งไปสู่อีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ มันจะเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับ ซี วี ที รถยนต์อะแต่ว่าหลักการทำงานไม่คล้ายกัน
ครับ อืม
ซี วี ที รถยนต์มันมี เจ็ด เกียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่เวลาเราจะใช้ paddle shift เพื่อเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ถ้าถ้าอย่างผมอะผมขับ City Turbo อยู่แล้ว
ครับ
ผมจะเปลี่ยนเกียร์กระทันหัน หรือลดเกียร์กระทันหันไม่ได้ถ้ารอบไม่ถึงแต่อันเนี้ยทำได้
อือฮึ อ่า
ซึ่งเรามองว่า มันเป็นอะไรที่น่าสนใจตรงที่ว่าชุดของเขาที่เขาทำออกมาเนี่ย มันเป็นระบบใหม่ที่ช่างในเมืองไทยเกือบจะทั้งหมดอะไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ครับ ไม่น่า น่าจะไม่เคยนะผม แยบๆไว้ก่อน เดี๋ยวรอรถเปิดไทยเนาะพี่เนาะ
ครับผมสวัสดีครับผมเอเซอร์วิสครับ
วันนี้มาสั้นๆง่ายๆครับ คิดเห็นยังไงกับ Nmax Turbo อ่ะ
คิดเห็นยังไงครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ
อือหือ
ที่ วงการรถสายพานเนี่ยปกติเราจะมีชามมี
ครับ
เม็ด
อือหือ
ลูกรอกที่แบบเอาไว้วิ่งดันสายพานใช่ไหมแต่พอมาเป็น ตัวเนี้ยเป็น อี ซี วี ที ปุ๊บ มันก็ไม่มีเม็ดอ่ะ
อือหือ
ใช่แล้วผมว่ามันมันน่าจะเสถียรกว่า
มันคือของใหม่ไหมถ้ามุมมองของช่าง
มันคือเหมือนยกเกียร์ออโต้รถยนต์มาไว้บนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
แสดงว่าถ้าใครมีความรู้เรื่องเกียร์ออโต้ของของรถยนต์ปุ๊บอ่ะจะมีความเข้าใจกับเทคโนโลยีนี้เลย
ใช่ ใช่ครับ โหใครทำแจ๊สเนี่ยมาทำ NMAX นะแรงเลย <laughs> ง่ายๆเลย
ก็คือถ้ามองอย่างนี้ก็คือมันไม่ใช่ของใหม่ที่แบบใหม่ว้าวอะไรแค่มันโดนย้ายมาใส่มอไซค์มันเป็นของใหม่ของ
ใช่ครับมาย่อขนาด
มันเลยมันเลยเป็นของใหม่ของมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
อ้าว แล้ว มันถ้าในมุมมองของช่างอ่ะมันมันดีกว่าแบบเดิมยังไงอ่ะดีกว่าพวกตัวมุเล่ดีกว่าไล่เม็ดยังไง
ผมว่ามันก็จบที่เฟืองท้ายกับกล่อง อี ซี ยู อะไรประมาณเนี้ย
อืม
กล่องก็ต้องเป็นกล่องแต่ง
ครับ
เพราะว่ารอบรอบมันต้องกำหนดที่แบบมีตัวกำหนดรอบอยู่แล้วกับความเร็วที่มันจะทำงานให้บีบสายพานขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
อ่าพอเป็นรถยนต์เราก็ต้องปลดล็อก
อ่า
อ่านั่นแหละพอปลดล็อกปุ๊บทุกอย่างโลกเปลี่ยน แต่ วี วีเอ
อืม
มันก็มีเหมือนเดิมนะใช่ก็ทำงานควบคู่กันไปด้วย
อ่าฮะ แสดงถ้ามองอย่างเนี้ย step การทำรถจะง่ายขึ้นไหมมันจะไล่ไล่ง่ายขึ้นไหมเพราะ
การสึกหรอผมว่ามันมันน้อยลงอ่ะ
อือฮึ
ใช่พอเรามากลึงชามเม็ดแตกกิ๊บหลังเต่าแตกเนี้ยก็คือตัดทิ้งไปเลยใช่
อือฮึ อืมก็จริงๆภาพรวมก็คือมันดีขึ้นกว่าทุกอย่าง
ใช่ใช่แต่ราคาผมว่าราคามันอาจจะต้องสูงขึ้นตามเทคโนโลยีอ่ะ
แล้วสมมติอะถามแบบคนเพื่อแบบคนทั่วไปที่อยากไล่เม็ดเองอะอยู่ๆมาเจออันเนี้ยมันมันปรับมันต้องฝึกยากไหมหรือแบบก็พอสมควร
มันมันมีเครื่องมือเฉพาะที่เอาไว้ถอด
อ๋อ
ใช่
ก็ต้องลงทุนอุปกรณ์เพิ่ม
ใช่ครับ
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีขายนี่แอบบอกไว้ก่อนเลย
<laughs> รอรอ
เราเรามีเครื่องมือแล้วเพราะจะถอดปกติเราใช้บล็อกยิงใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นตัวดูด
ครับ อื
เป็นแกนดูด
ม โอเค
ผมสั่งสั่งซื้อจากสิงคโปร์มา
ก็คือเราพร้อมแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ถามหน่อย ถ้าเรา modify ปุ๊บอะมันจะ ไปไกลกว่าเดิมไหม ถ้าถ้าเทียบกับตัวสายพานเป็นมูเล่แบบเมื่อก่อนที่เราไล่เม็ด
ผมมองมองในมุมมองผมผมมองว่ามันน่าจะไปได้ไกลกว่า เพราะว่า
อืม
ด้วยที่ว่ามันเสถียรขึ้น
ครับ
รอบมันแบบ เราเปิดคันเร่งไปรอบแบบสายพานฟรีบ้างอะไรบ้างเงี้ยผมว่ามันจะลดน้อยลงกว่าปกติอะ
ครับ อือฮึ
ใช่แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย
อือฮึ
ใช่
แล้วพวกนี้อะพี่สมมติอะเรารู้ว่ามันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการปั่นรอบใช่ไหม
ครับ
แต่เราถ้าเราโมอะเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวตรงมอเตอร์เราไปยุ่งเกี่ยวกับกล่องเท่านั้นเลย
ก็ได้นะแต่องศาหน้าชามผมมองว่านั่นก็ต้องต้องทำอยู่ดี
ก็ได้ อืม
ใช่ในการที่จะเอารถขึ้นไปหารอบเครื่องที่สูงสุดอะให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้มันก็ต้องสัมพันธ์กันอีก
อ่าฮะ เออ
อ่าเนี่ยคือมันจะเป็นโจทย์ยากของช่างมอไซค์เลย
อืมจริงๆฟังดูเหมือนง่ายแต่พอฟังไปฟังมามันก็
ใช่
ก็ยากนะก็เรา
ใช้เวลาครับ
อ่าฮะเหมือนเราต้อง เรียนรู้กันก่อนเพื่อเพื่อเพื่อรู้ว่ามันคืออะไรยังไงแล้วก็ค่อย
ใช่ต้อง ต้องกึงทิ้งครับเยอะอยู่
<laughs> แล้วทีนี้สมมติอะถ้าเราไปยุ่งกับเครื่องแล้วเราอัพซีซีเครื่องเพิ่มใช่ไหมกำลังเครื่องมันเพิ่มแล้วเราต้องมาปรับเปลี่ยนอะไรไหมกับตัวใช่ใช่
<laughs> ครับ เฟื่องท้าย เราก็ลงเฟืองท้ายเลย
อ๋อก็ข้ามไปเลย
ใช่
อืมจริงๆก็ ก็
แต่ผมว่ามันประหยัดขึ้นนะ
ประหยัดขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่
อือฮึ
ถ้ามันมันจะเปลืองค่าใช้จ่ายในช่วงแรกที่เราจะต้องหาความพอดีของมันกับเฟืองท้ายกับเครื่องยนต์สเปคเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
กับหน้าชามเท่าเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
บล็อกคือบล็อกเครื่องเดิมเนาะร้อยห้าห้า วี วี เอ
ที่ที่ผมไปดูที่ที่ผมบินไปบินมาตลอดก็เป็นบล็อกเครื่อง วี วี เอ เหมือนเดิมแต่แต่ตัวแข้งอ่ะไม่เหมือนเดิมนิดหน่อย
มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่
โอเค
ตัวแข้งเครื่องไม่เหมือนเดิม
แล้วภาพรวมอื่นๆของรถในในฐานะที่แบบบินไปดูที่อินโดมาอย่างเนี้ยภาพภาพภาพรวมของรถอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ครับ ก็
หรือดีไซน์ใหม่ก็เป็นปกติอยู่แล้ว
ดีไซน์ใหม่ปกติอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่
มันจะมีสองรุ่นมันมันจะมีรุ่นย่อยให้เลือกคือคือมีทั้งรุ่นธรรมดากับรุ่นที่เป็น
อ่าใช่ครับรุ่นธรรมดา อี ซี วี ที เป็นชามไฟฟ้าที่เป็นที่เป็นรหัสเทอร์โบอ่ะ
อ่า อ่า อือฮึ
ที่ที่แบบผมก็แปลมาจากโฆษณาของที่นู่นนะ
อ่าครับ
ก็คือเขาให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นชามไฟฟ้ามัน change เกียร์ปุ๊บใช่ไหม
อ่าฮะ
ให้ความรู้สึกดึงเหมือนเรามีเทอร์โบ
อือฮึ
อ่าใช่เขาเลยเรียกเทอร์โบ
อ่าจริงๆอันนั้นต้องอธิบายเพิ่มก่อนเผื่อใครเข้าใจผิดคือเทอร์โบที่เขาพูดถึงอ่ะไม่ใช่ระบบอัดอากาศ
ใช่ ไม่ไม่ใช่ระบบอัดอากาศใช่
อันนี้คืออาจจะบอกว่าคือเป็นการแค่ตั้งชื่อเรียกเฉยๆแต่หน้าที่ของมันจริงๆคือเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่
ใช่ใช่ ให้ความรู้สึกเหมือน
อ่า
อ่า เหมือนเรามีเทอร์โบเวลาเราบิดเหมือนอัดอากาศเข้าไปปุ๊บแล้วดึงแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นถ้าเรียกง่ายๆผมเรียกว่าเป็น
อ่าฮะ
paddle shift อะที่อยู่ตรงพวงมาลัยรถยนต์อะ
อ่า อ่าแต่จริงๆผมมองว่าอันนี้มันคืออนาคตของ
อ่า
Yamaha เหมือนก็ด้วยเครื่องยนต์ก็ในคลาสนี้เนาะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอ่ะมันก็ต้องงัดหาเหลี่ยมหามุมสู้กันไปแข่งขันกันไป
ใช่ผมว่ามันเป็น generation ใหม่แบบของ automatic ในคลาสเล็กอะ
เออ
อ่า
อันนี้อันนี้ผมต้องพูดอย่างหนึ่งก็คือผมไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันจะ work ไม่ work คือมันไม่มีใครตอบได้อยู่แล้วมันคือเรื่องของอนาคตแต่นี่คืออีกหนึ่งหนทางที่
ใช่ครับ
Yamaha ทดลองแล้วกันลองกุยตลาดใหม่ๆ
ใช่ใช่
อือหือก็ประมาณนี้แล้วกันลบให้แบบถ้าเล็กน้อยทิ้งท้ายฮะก็ในมุมมองของช่าง work ไม่ work สำหรับตัวนี้
work ไม่รู้ผมก็สั่งผมก็จองนะ ผมก็ซื้อ
<laughs>
<laughs> ผมซื้อผมซื้อแน่นอนเพราะว่า
พร้อมแค่ไหนแล้ว
ผมผมพร้อมพร้อมพอสมควรเลย ในหัวนี่ create ไว้หมดแล้วว่าจะทำอะไรบ้าง
<laughs> แสดงว่าถ้ารถเปิดตัวเมื่อไหร่มีโปรเจกต์ว้าวแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
รอติดตามได้เลยใช่ไหม
ใช่ก็น่าจะเกือบสี่ร้อยซีซีใช่
<laughs>
แต่น่าจะ ถ้าเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยเป็น อี ซี วี ที อ่ะอาจจะยังไม่ถึงสี่ร้อยอาจจะแบบสองร้อยกว่าๆอย่างเงี้ยครับซีซี
โอ้ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนที่ A Service หรือ Facebook เจอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับในเพจครับใช่ครับ
อ่าผมช่างนุกสามห่วงนะครับผมครับ
อยากคุยเรื่อง Nmax Turbo คิดเห็นยังไงกับเทคโนโลยีนี้ฮะ
อ๋อ เป็นสิ่งที่มันแปลกใหม่ครับ
อือหือ
สำหรับวงการครับโดยที่มีแบบ ระบบ ชุดขับเคลื่อน เป็นมอเตอร์ควบคุมอะฮะ
ครับ
ใช่ประมาณนั้น
ก็คือจากเดิมๆที่เราคุ้นกันก็คือการไล่เม็ดอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
ตอนนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้ว
มันโดนมอเตอร์ไฟฟ้าควบคุม
ใช่
ถ้าในมุมมองของช่างอ่ะมันมันมันดีกว่าอย่างเดิมยังไงอ่ะ
ถ้าสำหรับผมนะผมมองว่ามันอาจจะได้ความรวดเร็วในการควบคุมพวกระบบสายพานนะครับอาจจะแบบ
ครับ
บิดได้ทันใจโดยการอาจอาจจะมีชิปที่มืออะไรมาช่วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็คือเหมือนสั่งการได้ดีขึ้น
ใช่คิดว่าน่าจะตอบสนองได้ไวขึ้นกว่าระบบที่เป็นเม็ดตุ้มถ่วงในในแบบเมื่อก่อนนะครับ
คิดว่า feeling รถมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมไหมพี่ หรือก็ไม่เปลี่ยน
ผมว่าถ้าถ้า Yamaha เขาผลิตมาน่าจะเป็นนุ่มน่าจะนุ่มๆมากกว่าแต่ว่าน่าจะมีความน่าจะบิดแล้วแบบน่าจะโอเคอะแบบ
อือฮึ
น่าจะตึงขึ้นโดยการแบบมีโหมดสปอร์ตอะไรของเขาที่เขาบอกก็จะมีโหมดสปอร์ต
ครับ อาใช่มันมันจะมันมีโหมด
ใช่
ใช่อ๋อ
อาจจะเลือกได้ในตรงนั้นอะไรเงี้ย
แล้วถ้าถามว่า เอ่อ ถ้าการ modify อะ เราเราอยาก
ครับ
เราอยากได้มุมมองการ modify พวกเนี้ยมัน
ครับ
modify ยากไหม มันมีอะไรที่แบบรู้สึกว่า ยากกว่าเดิม
ถ้าตอนนี้ดูที่ที่ที่ดูจากอินโดหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือน่าจะไม่ยาก
น่าจะไม่ยาก
แต่ต้องรอพวกเครื่องมือมาก่อน
อือฮึ
เราก็จะมองว่ามันมันยากหรือมันง่ายอะไรเงี้ยครับใช่
ก็คือหลัก ๆ ก็คือเราต้องรอดูเครื่องมือก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
มีให้เราเล่น มีอะไรให้เราเล่นบ้าง
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วก็ดูตัวจริงว่ามันสามารถปรับแก้ตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับใช่
อือฮึๆ แล้วอันนี้อยากรู้ครับพี่ ก็คือสมมุติอะเราทำเครื่องอย่างเนี้ยมัน
ครับ ครับ
มันจะมีความยุ่งยาก มีความเกี่ยวโยงกับตัวมอเตอร์ไหม หรือไม่เกี่ยว สุดท้ายไปไล่ที่เฟืองท้ายหลัง
ผมว่าเขาน่าจะแยกกันมาเขาน่าจะแยกกันระหว่างตัวเครื่องเพราะว่าเท่าที่ดูตัวเครื่องเนี่ย
ครับ
คล้ายๆของเดิม
คล้าย ๆ เดิม อา ครับ
คืออาจจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะผมว่าเขาน่าจะต้องยืนยืนที่ระบบเดิม
มันก็คือบล็อกเดิมแหละ แค่มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาไป
ใช่ ใช่
อะฮะ
อาจจะเรื่องพวกระบบไอเสียที่มันต้องมีมาตรฐานที่มันเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
แต่ในส่วนชามเนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งทำลูกใหญ่นะสมมุติว่าเรามาขยายความจุ
ครับ
ผมว่ายิ่งดีเลย
อือฮึ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ย
อะฮะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องอย่างเช่นอ่าเวลาบิดไปแล้วพวกตุ้มพวกอะไรเม็ดอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ใช่ประมาณนั้น
เฮ้ย มองอีกมุมหนึ่งเนาะ ก็คือมันจะตัดค่าใช้จ่ายเรื่องตุ้มเม็ดออกไป ถูกไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องชามว่าราคาจะสูงไหม
แต่มันก็ ไอ้ตัวมอเตอร์อะไรพวกนี้จะเข้ามาอะไรยังไงเออ
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
ก็ต้องฝากทาง Yamaha ฮะอย่า
<laughs>
ไม่ต้องแพงมากครับ
อืม แต่จริง ๆ ถ้าคานเนี่ยผมว่ามันก็ มันไม่ได้โดดจ๋าอยู่แล้วไหม มัน มันคือรถที่
ครับ
เป็นมิตรเนาะ ผม ผมมองว่ารถคลาส ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ซีซี
ครับ
มันก็คืออเนกประสงค์ใช้งานได้เป็นมิตร
ใช่
แล้วก็สามารถทำแรงได้
ครับโดยรวมครับ NMAX ทำเหมือนกันกับ Aerox NMAX จะแรงกว่า
มา
น่าจะน่าจะด้วยรูปทรงรถ Aerodynamic อะไรเงี้ย น่าจะผมว่าถ้าที่ลองอ่ะ
อือฮึ
NMAX แรง
อือฮึ
แรงกว่า
โอเค
ครับ ที่ทำทำกันมาอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะก็จริงๆต้องพูดอย่างนี้ก่อนตอนที่ถ่ายเนี่ยรถยังไม่ได้เปิดตัวใครยังไม่มีใครได้สัมผัสรถนะฮะก็แต่ผมคุยกับพี่นุกแล้วพร้อมจองพร้อมเลย
ใช่ พร้อมครับ พร้อมเลยมาปุ๊บ
พร้อมรื้อแล้ว
จัดเลยครับ
<laughs> มีความคิดเห็นยังไงกับ Nmax Turbo บ้างในเมื่อเราคน้ยุ่งเกี่ยวกับรถสายพาน
โอ โอ้โอเคเลยต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัว
automatic อยู่แล้ว
NMAX Turbo ที่อินโดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่ะอินโดอินโดพี่
บอกได้คำเดียวว้าวมากเพราะว่ามันตัดเรื่องของระบบการไล่เม็ดออกไปเลย
จะไม่มีเม็ดอีกต่อไป
ไม่มีเม็ดอีกต่อไปมัน
ใช้มอเตอร์ปั่นเลย
ใช้มอเตอร์ปั่นขึ้นลงเขาเรียกว่าใช้ระบบมอเตอร์วาล์วในการควบคุมตามรอบเปิดปื๊ดดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นตรงลงแล้วก็มีโหมดกดอยากได้ต้นอยากได้ท้ายก็สามารถที่จะกดได้จริงๆแล้วตัวนี้มันก็เรื่องของมอเตอร์หรือเรียกว่า stage motor ที่ทำให้การควบคุมของระบบชามหลังเนี่ยมันเข้าอย่างนี้ได้ถามว่าตอบโจทย์ไหมบอกว่าตอบโจทย์แล้วถามในความส่วนลึกไหมว่าดีไหมดีเพราะว่าเรื่องของการขึ้นเขาการเดินทางไกลเนี่ยมันมันมันดีกว่าเม็ดถ้ามันจบแล้วมันลงตัวนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเงินให้ไล่เม็ดด้วย
อือหือ อ่า
เราอาจจะมีเรื่องของกล่องมาควบคุมตัว solenoid valve อีกทีนึงก็ได้ว่าอย่างเช่นวาล์ววาล์วแปรผันอะไรเงี้ยที่ วี วี เอต้องเปิดอยู่ที่
วี เอ
หกพัน รอบเขาอาจจะสร้างหรือจะมีคนไทยหัวใสอ่ะมาสร้างให้กล่องตัวเนี้ยมาทำงานที่ไวขึ้นหรืออาจจะมี option ที่มากขึ้นเช่นมีโหมดโหมดต้นโหมดกลางโหมดท้ายหรืออาจจะมีโหมดต่างๆที่เหมือนกันก็มี shift เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเป็นไปได้
อ่า
ประมาณนี้เลย
นี่คือมุมมองของช่างนะซึ่งมันคืออนาคตขายในไทยแน่แต่รอรอก่อนยังยังไม่เปิดราคา
ครับ เออ ครับ